แฮมนะทุกคน คือ แล้วทำไมเสียงมันแบบ โอเคนะทุกคน วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจาก อี พี หนึ่งที่ผมทำไปเนี่ย จากจากครั้งที่แล้วนะทุกคน คือมันแหลกแบบแหลกมาก ผมไม่ผมไม่แบบเชื่อสายตา คือมันแหลกเกินนะทุกคน ซึ่งผมจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งโดยที่มันจะไม่แหลกนะทุกคน โอเคไป เราจะเล่นเป็นแคมเปญนะทุกคน ซึ่งการครั้งก่อนนั้นทุกคน คือมันแบบแหลกเกินไปหรือเปล่า ผมขอเล่นเป็นไอ้นี่นะทุกคนนะ The Adventure ดีกว่า ไปเลยด่านแรก Tree Tribe นะครับ ใครอยากโหลดก็ไปโหลดกันได้นะ เออ ที่สตรีมไป เสียเงินนะทุกคน โอเค เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วเวลาเสีย โอเค ฝั่งมัน ฝั่งมันมี หุยฝั่งมันมีแบบ ฝั่งมันมีตัวโล่เยอะมากอะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า เราจะต้องเอาตัวไหนไปดีวะเนี่ย ขอเอาไอ้ลิงไปได้ไหม ลิงตดนะทุกคน ทุกคนจำลิงตดได้ไหม อันนี้นี่นี่อากาศนี่ฟินล็อกก็ได้ อ่า วางไว้แบบ มันก็ยังแหลกอยู่ดีนะทุกคน เอาเป็น เอาเป็นว่าช่างมันนะกันนะทุกคน แล้วก็เอาเชลบาเรียมาสักหน่อยนะ แฟบบีเฟรฟ เอาประมาณนี้นะ มันอาจจะแหลกนิดหน่อยเพราะเกมมันใช้พื้นที่เยอะนะ ก็เอาต้องเอาตัวยิงปืนไปวะ กัปตันไปหนึ่งตัวแล้วกันนะ เริ่มเลย ไป เรามาเริ่มดูการต่อสู้ของมันเลยดีกว่านะทุกคน มาแล้วครับผม ฝั่งของเขาตกลงมาตายกันรัวๆ ฝั่งของเราตอนนี้ได้เปรียบอย่างมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เราถือโล่ไปหาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนะ ทุกคนครับ ซึ่งเราสามารถบังคับตัวของเราได้ด้วยนะ เนี่ยเราสามารถบังคับตัวของเราได้ด้วย แต่ว่าผมขอไม่บังคับนะครับทุกคน นี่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 เริ่มเกิดการปะทะกันแล้วครับ ฝั่งเราครับเดินไปประจันหน้าให้ให้มันนะครับ ตอนนี้ครับมันมาแล้วครับ กลุ่มนี้ครับใครจะชนะครับต้องไปดูกันนะครับ โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้เอาไงครับ อือหือทั้งทั้งเออโดนกัปตันเรายิงไปครับผม นี่ครับ กัปตันเราโหดมากครับ ใช้แร่พันห้าครับผม มาแล้วครับ เดินมาประจันบานกับไอ้เจ้าตัวถือหอกครับ ถือหอก ตัวถือหอกเอาไง ตัวถือหอกทำอะไรไม่ได้ครับ โดนโดนโดนหวานล้อมแตกไปแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ เรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวที่มันช่างแบบว่า เออ ช่างมันนะ ผมสามารถบังคับกัปตันได้เหรอทุกคน เออ ช่างมันนะ มาแล้วครับ ฝั่งมันสู้กับฝั่งแล้ว โอ้โห ปาหินมาแล้วฝั่งเราตายกัปตันยิงไปหนึ่งดอกหัวพรุนไปครับผม กัปตันฟันไปครับผม ฟันไป ตอนนี้ครับ เหลือหนึ่งลุม หนึ่งลุมห้าครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะชนะนี่เท่ากับศูนย์เลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห แตกไปก่อนครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่า ผมไปปรับเปลี่ยน setting ดีกว่านะทุกคน มีเพลงสนุกกว่าเยอะ เออ ชนะครับ โอเคนะ เราก็จะมาเล่นเกมต่อไปเลยดีกว่านะทุกคน ซึ่งเกมต่อไปก็เป็นเกมแบบแนวทุ่งหญ้าสวรรณาปะ ก็มีอีวิว ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้นะ ไหนขอลองดูหน่อยดิ ก็ใช้ได้อยู่นะ เอาตัวนี้ไปตัวเดียว มาดิผมบังคับครับ มาครับ จะหลบลูกกระสุนอาจจะจะหลบนิดหน่อย มาแล้วครับ เอายังไงกัน Flashing flash flash go flash flash โอ้ยแหลกแหลกแหลกเกินแหลกเกินแหลกเกินแหลกมาก อู้อู้ skill skill ของตัวนี้ค่อนข้างโหดนะ เออเออ โอ้โห โหดจริงนะ โหดจริงอย่าบอกใครเลยนะทุกคน เออ ทีมต่อไปนะครับ ฝั่งมันก็จะมีเป็นแบบ นินจา อ่ะ นินจาไปสักสามตัวละกัน โอเค แล้วก็ Fire Archer อ่ะ Fire Archer Fire Archer สามตัวเหมือนกันนะ แล้วก็ซามูไรแบบข้างหน้าเลยละกันนะทุกคน มา เริ่มเลยดีกว่า มาแล้วครับ ทีมฝั่งเราเริ่มข้ามกำแพงบุกครับ ทีมฝั่งมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นฟางมาแล้วครับ ทีมฝั่งเรายิงธนูไปดอกหนึ่งเปิดประเดิม ไปด้วย Firework Archer ครับผม Firework Archer จังหวะนี้ครับ เอายังไงครับ Firework Archer ยิงไปอีกดอกหนึ่งครับ Firework Archer ระเบิดไปแล้วครับผม Firework Archer ดอกแรกครับ ตอนนี้ครับ ฝั่งเราฝั่งเราดูค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ฝั่งเราค่อนข้างเสียเปรียบเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งเขามาแล้วครับตะลุมบอลใส่ฝั่งเรา ฝั่งเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ไหม ตอนนี้นินจาประจันบานกับเฮเบลนะครับ Firework Archer ยิงปักไปที่หัวอีกดอกหนึ่งครับ จังหวะนี้ อือหือเป็นนัก โอเค มาครับ วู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 ทีมเรา ทีมเราดูท่าจะชนะ ทีมเราดูท่าชนะ ยิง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 เออ นินจา นินจา เออ เออ ยิงชูริเคนไป เออ อย่างนั้นแหละ เออ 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 อย่างนี้ดิ สมุไร สมุไรฆ่า ปิ้ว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  ยิงชูริเคนไป ปิ้วฟุบ ฟุบ ฟุบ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  ฟุบฟุบ ฝั่งเราชนะหรือยังอ่ะทุกคน เฮ้ยเหลืออีกตัวนึง ใช่ปะเนี่ย โอเค โอเคผมว่าเกมนี้ค่อนข้างสนุกนะ คือมันสนุกอยู่แล้วแหละ ใครอยากโหลดก็ไปโหลดเล่นได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ เซนคืออะไรวะเนี่ย Resistance ครับ เดี๋ยวนะ มันให้เงินเรามาแค่เนี้ย อ่ะผมเจอตัวแล้วทุกคน อุ้ย จะแตกจะแตก ปาระเบิดไปเออมาดิ มาดิมาดิก็มาดิครับ เออ โอ้ช่วยว่ะ มา มาแล้วครับหนึ่งลุมสองครับ มาแล้วครับฝั่งเราครับ ตอนนี้ขึ้นบันไดครับฝั่งมันวานล้อมมาครับ ฝั่งเราขึ้นบันไดครับชิวๆครับ เราเจอฝั่งมันครับ ลงมาครับหนึ่งหนึ่งกันครับผม หนึ่งหนึ่งกันแล้วจะเอาไงครับ จะเป็นยังไง ฟาดฟันดิ เออ ฟาดฟัน ฟาดฟันเขาหัวไปทีนึง ฝั่งเราดูท่าจะเสียเปรียบนะครับ แตกไปหนึ่งครับ เราเหลืออีกหนึ่ง เออ ฟาดฟัน ฟาดฟันเข้าไปที่หน้า โอ้โหลุ้นมาก ลุ้นมาก อุ้ยลุ้นมาก ลุ้นมาก ลุ้นมากตอนนี้ ลุ้นมาก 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 เออ อุ้ยลุ้นมาก อุ้ยมันไม่ยอมตายสักทีอะทุกคน โอ้โห ลุ้นสัสสัส คือแบบ มันลุ้นแบบ อื้อหือ แคคตัสผมอยากลองว่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ครับ แคคตัส แคคตัส เป็นแคคตัสประมาณนี้เลยเหรอ ตรงนี้เยอะๆเลยทุกคน แคคตัสครับทำอะไรได้ครับแคคตัส ตอนนี้ครับอุ้ยมา มาวิ่งข้ามน้ำมาจิ้ม จิ้มจุ่มครับ Flushing Fresh โอ้โห กระจุยกระจายครับโดนม้าเราทะลวงไปครับจังหวะนี้ครับแคคตัส อุ้ย Dynamic Tower เออเออระเบิดตุ้มตามทำได้ไปเออ ตอนนี้ครับแคคตัสของเรา เออไอแลสโซ่แลสโซ่ตอนนี้ครับแลสโซ่ครับดึงตอนนี้ครับหัวหลุดครับ แคคตัสเออชนไปชนชนชนเออกระจายหมดยกตี้ครับผม กระจายหมดยกตี้ครับผม ตอนนี้ครับเหลือหนึ่งลุมสี่ครับเอาไงครับ ชนไป เออชนไปดิ เออ อย่างงี้ดีกว่า เออจู ทำเป็นเล่นไปได้ นะทุกคน มา ผมเอา อุ้ย ทำไมจำกัดแร่ขนาดเนี้ย ใช้ไออาร์เจอร์ไม่ได้นะทุกคน อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อันนี้ยิ่งใช้ไม่ได้เข้าไปใหญ่ อันนี้อาจจะใช้ได้นะทุกคนนะ ต้องใช้ต้องต้องสุ่มดวงแล้วทุกคน มามันเป็นสายมิลีนะ สายมิลีเขาเรียกว่าอะไร มันคือสายพลังโจมตีแบบ ระยะใกล้นะ ตัวนี้เป็นสายเรนจ์นะทุกคน ซึ่งมีลีส่วนใหญ่เลนจะชนะมีลีนะ ถ้าสู้กันหนึ่งต่อหนึ่งนะทุกคน ทำไมพวกนี้ไม่ทำอะไรเลยวะเนี่ย มาแล้วครับปืนของเรา ฟินล็อกฟินล็อกถือถือปืนขู่ครับฝั่งมันก็ไม่กลัวเลยครับ เพลงเพลงเพลงได้ว่ะ เพลงได้ว่ะ เอาเอาเดินเอาเอา เอาทำไมเดินติดวะน่ะ ตรงนี้แหละ โยนดิ เป็น bomb thrower ไม่ใช่หรอ โยนเลย รอดับจุ้ยเลย เดี๋ยวนะทุกคน ลงมาแล้วครับ เออ เออ เอาดิ เหลือตัวไหนอะ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ร้ายมาก สตอร์จิบจี โยนไปดิ เออ สวยครับผมเหมาะสมครับท่าน สวยครับผมสวยครับผม โอเค ผมว่ามันถึงเวลาอันสมควรแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพราะว่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะทุกคน ใช่ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม